คณะกรรมการวินรถจักรยานยนต์เคหะสมุทรปราการ 4 จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในโอกาสจัดสร้างต่อเติมวินรถจักรยานยนต์หลังใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและสมาชิกวินรถจักรยานยนต์เคหะสมุทรปราการ 4 ที่วินรถจักรยานยนต์เคหะสมุทรปราการ 4 บ้านเอื้ออาทรสมุทรปราการ 4 บางปู ถนนสุขุมวิท กม. 37 ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ คณะกรรมการวินรถจักรยานยนต์เคหะสมุทรปราการ 4 จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในโอกาสจัดสร้างต่อเติมวินรถจักรยานยนต์หลังใหม่ขึ้นมาทดแทนหลังเก่าเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่สมาชิกวินรถจักรยานยนต์เคหะสมุทรปราการ 4 โดยมีนายดารีสุขี ประธานวินรถจักรยานยนต์เคหะสมุทรปราการ 4 พร้อมด้วยนายสิทธิชัยหมอป่าหัวหน้าวิน นายวรากรปุ่มแม้น คณะกรรมการวิน นายสมศิลป์สวายประโคน ตลอดจนคณะกรรมการวินสมาชิกวินรถจักรยานยนต์เคหะสมุทรปราการ 4 และครอบครัว กลุ่มพี่น้องชาวชุมชนบ้านเอื้ออาทรสมุทรปราการ 4 บางปู เข้าร่วมพิธีทำบุญกันอย่างพร้อมเพรียง โดยบรรยากาศก่อนพิธีทำบุญคณะกรรมการและสมาชิกวินรถจักรยานยนต์เคหะสมุทรปราการ 4 ได้กราบไหว้ศาลเจ้าที่และศาลตายายแห่งบ้านเอื้ออาทรสมุทรปราการ 4 บางปู เพื่อเสริมสิริมงคลขอพรให้คุ้มครองและปกป้องภัยอันตราย โดยได้รับความเมตตาจากพระภิกษุสงฆ์วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์จำนวน 5 รูปมาเจริญพระพุทธมนต์พร้อมถวายภัตตาหารเพลถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์ให้ศีลเจิมป้ายวินรถจักรยานยนต์และประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้แก่ผู้ที่มาร่วมพิธีทำบุญและคณะกรรมการสมาชิกวินรถจักรยานยนต์เคหะสมุทรปราการ 4 เพื่อความเป็นสิริมงคล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สูปะพยัญชนะสาธุ เอาละครับ เดี๋ยวท่านจับท่านเอง เจลทาผม ทำบุญให้เขา เดี๋ยวเข้าถวายด้วยกันเข้าถวาย เอาจับกันครับจับกันต่อเอาจับกันต่อเลยเอาจับกันเลยครับ
จันโทปนระโสยะถามณิโชติ ระ
วินาศตุมาเตภวัตวันตรสุขีทีขายุโก
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน